ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมก็ไม่เคยคิดว่าเราสองคนจะมี ผลกระทบกับ <laughs> เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันขนาดนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติกันมากๆเลยครับผมก็แล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปไม่ใช่แค่พวกเรา แต่ว่าทั้งทุกคนด้วยก็จะช่วยเสริมแล้วก็สานต่อตรงนี้ด้วยครับผม
เป็นไงบ้างกับการมารับรางวัลอันกับภูวินไม่สบายเหรอ
ครับผม ครับอะไรครับ
ไม่สบายเหรอ
อ่ะนิดหน่อยครับผม
ว่าแล้วเชียว
ฝุ่นเยอะช่วงนี้อ่า
ใช่ใช่
วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับการรับรางวัล
โอ้จริงแล้วก็อย่างที่บอกครับรู้สึกเป็นเกียรติมากก็คือผมมาเป็นคนที่ชอบแบบว่าประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วเพราะว่าเราได้มีโอกาสไปหลายครั้งแล้วก็ได้เจอแฟนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือเรื่องอากาศเราก็ชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วครับผมแล้ววันนี้อย่างที่เรามีโอกาสได้มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะร่วมสัมพันธไมตรีด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
เหมือนเราก็เป็นตัวแทนศิลปินไทยที่เป็นเหมือนช่วยสานความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ใช่ครับ
มัน fulfill ไหม
อะไรนะครับ
มัน fulfill ไหมกับการทำงานตรงนี้เหมือนเออมัน success ในระดับหนึ่งแล้ว
มัน มัน fulfill เพราะว่าด้วยความที่อ่าญี่ปุ่นจริงๆแล้วเป็นประเทศแรกในชีวิตที่ผมได้มีโอกาสไปด้วยเมื่อปีก่อนเนาะก็จริงแล้วเราได้เจออะไรหลายๆอย่างเลยที่แบบว่าแตกต่างจากแบบว่าอ่าหมายถึงที่เราเจออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องแบบแฟนคลับเองก็ตามครับผมแต่ว่ายังไงทุกคนก็ให้การต้อนรับน่ารักมากๆเลยครับ
นอกจากแฟนมีตแล้วปีนี้ก็มีอีกหลายงานครับผมของเอ่อทั้ง
ใช่ครับใช่
จี เอ็ม เอ็ม ที วี เองแล้วก็ที่เป็นกลุ่มและของเราสองคนนะครับผมว่า
ครับผมใช่
จะเป็นอะไรยังไงก็ต้องขอให้ฝากติดตามนะครับผมเพราะว่าอันนี้ยังพูดไม่ได้จริงๆ
ครับผมแต่
จริงๆเราทำ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่ไม่ติดตามก็คือ Happy Weekend ครับผมสิ้นเดือนกุมภานี้ที่พวกเราสิบคู่เนาะ
สิบคู่ยี่สิบคน
สิบคู่ยี่สิบคนนะครับผมที่กำลังจะไปเขาเรียกว่าอะไรอะใช่ไปญี่ปุ่นด้วยกันครับผมก็วันเกิดครับผมก็นะครับขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกๆคนนะครับผมจากแฟนคลับหรือว่าทีมงานทุกคนนะครับก็เป็นอายุยี่สิบสามแล้ว
ประเทศญี่ปุ่น ครับ
ก็รู้สึกว่าอ่าเริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆครับผมแต่ก็ยังมีแรงเยอะอยู่ครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่มาอวยพรในวันเกิด
คุณข้างๆให้ของขวัญอะไร
ครับผม กำลังมาครับขออุบไว้ก่อน
กำลังมา
เออกำลัง
อ่า
พอดีของมัน
มาครับผมพอดีคุยกันไว้แล้วฮะ
เออ
ของมันไอ้นี่นิดหน่อย
ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ของมันใช้เวลานิดนึงใช่ ของที่ลืมไปที่ Impact อะครับผมก็เพิ่งได้คืนเมื่อประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงที่แล้วครับผมก็
อ่ายังโชคดี
เอ่อเรื่องเกิดจากว่าไปดูคอนเสิร์ต Tattoo Color ครับผมแล้วเอ่อคอนเสิร์ตพี่แกเขามันมากครับ ยาวไปสี่ชั่วโมงครึ่งเลยครับผมจนลืมว่าเราวางกระเป๋าไว้ในงานคอนเสิร์ตแล้วเราได้เอาออกมาจากงานแล้ว แล้วก็โชคดีที่บังเอิญเรากินข้าวต้มแถวนั้นพอดี ก็เลยตอนประมาณตีหนึ่งมั้งครับผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าอ๋อเราลืมกระเป๋าไว้ที่นั่นก็เลย ขับกลับไป Impact ครับผมก็ ไปทำให้ทั้งพี่ๆ Impact แล้วก็พี่ๆ Small Room เขาวุ่นวายกันไปหมดเลย ก็กว่าจะได้กลับจากที่นั่นก็ตีสามครับผม แล้วก็พวกพี่ๆเขาก็ใจดีมากๆเลย ก็ช่วยกันหาจนเจอครับผมก็ติดคุณคุณทั้งทั้ง Impact และทั้งพี่ Small Room ด้วยนะครับผมก็เพราะว่าของในนั้นสำคัญมากๆ แล้วก็มีทั้งพาสปอร์ตอยู่ในนั้นด้วย ก็ถ้าหายก็
เหนื่อยนะ
ตารางงานก็เลยเนระนาดเหมือนกันเพราะว่า
ตารางงานคืออะไรนั่นสิ
งานเดี๋ยวก็เราก็จะไปกันไม่ได้ครับผมก็ขอบคุณทางพี่ๆมากๆนะครับ
ครับผม